สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ คลิปพระเครื่องนะครับทอมเมืองกาญจน์นะครับ กับ คลิป สั้นนะครับคลิปสั้นนะครับ วันนี้นำเสนอ พระท่ากระดานนะครับกรุวัดต้นลำไยพิมพ์ใหญ่หลังวงเดือนนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้วันที่ 14 เมษายนนะครับ 2564 นะครับผมซึ่งเป็นวันสงกรานต์นะครับผมก็ ก่อนเข้าเรื่องก็คือเกริ่นนิดนึงก็สงกรานต์ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วนะครับ ที่ พี่น้อง ชาวไทยนะครับ ไม่ได้มีการจัดงานนะครับ เนื่องจาก โรคระบาดนะครับ พิษโควิด -19 นะครับผม ที่กระจายไปทั่วประเทศเลย นะครับ ตอนนี้ก็ เพื่อนๆหรือว่า FC คนใดที่ กดติดตามผมอยู่ก็ ป้องกันตัวเองนะครับ สวมหน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็พก แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับ หรือไม่ก็ทางที่ดีเลยก็พยายามอยู่บ้านนะครับ ลดอัตราการเสี่ยงที่จะไปติดเชื้อตามสถานที่ต่างๆนะครับผม ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็ขอให้เก็บตัว ไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอให้พ้นช่วงนี้นะครับ พ้นช่วงที่ ระบาดหนักๆนี้ไปก่อนนะครับผม ให้อะไรดีขึ้นเราค่อยไปสังสรรค์เราค่อยไป เฮฮาปาร์ตี้กันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกับคลิปพระเครื่องเลยแล้วกันนะครับ พระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยนะครับ สององค์นี้ที่ผมเอามานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับ เอาอย่างจับยังครับ อ่ะโอเค โฟกัสจับแล้วนะครับ ดูครับ สนิมแดง นะครับ สนิมแดง ตรงซอก เศียรพระ ตรงหน้าแข้งนะครับ แล้วก็ตรง ซอกแขนนะครับผม แล้วที่เห็น ตรง พระพักตร์ของพระ คือตรงหน้าแล้วก็ตรงหน้าอก แล้วก็ตรงหน้าแข้งนะครับ อันนี้เป็นสนิมขาวนะครับ เป็นสนิมขาวนะครับ เดี๋ยวถ้าใครศึกษานะครับ พระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยหรือพระท่ากระดานต่างๆนะจะเข้าใจเลยว่านี่คือคราบกุนะครับ ไข่ขาว นะครับ ไม่ใช่คราบเปรอะเปื้อนหรือว่าถลอกแต่อย่างใดเลยนะครับผม สวยมาก ผมบอกเลยว่าสวยมาก นะครับ เป็นทั้งสององค์เลย ผมพยายามจะหยิบองค์พระ ที่มีการขึ้นของไข่ขาว นะครับผม หรือว่าสนิมแดงที่เกิดแตกต่างกันไปนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ของผมจะเป็นสนิมแดงทั่วองค์นะครับ ไข่ขาวก็จะเป็นจุด คลิปนี้ เปอร์เซ็นต์ของไข่ขาว จะค่อนข้างนำหน้าสนิมแดงขึ้นมานะครับผม ดูครับ ด้านหลังนี้สนิมแดง แดงแบบแดงมาก แดงมากมายเลยนะครับผม ดูครับด้านข้างสนิมแดง สวยนะครับองค์นี้สนิมไข่ขาว ขึ้นนะครับ แซมสนิมแดงบอกเลยว่า สวยมากนะครับเพราะ นำตะกั่วเก่าพันปีนะครับมาทำการกดใหม่นะครับ ขึ้นเป็นพระท่ากระดาน นะครับ ครัวต้นลำไยนะครับ องค์นี้ก็เช่นกันนะครับองค์นี้ก็เช่นกันนะครับดูครับความหนาของไข่ขาวนะครับที่ขึ้นมาองค์พระที่ไข่ขาวขึ้นมานะครับเมื่อไข่ขาวเดินเต็มแล้วแล้วสนิมแดงขึ้นทับไข่ขาวอีกทีเขาจะมีความ เข้มขัง ขึ้นเป็นทวีคูณเลยนะครับผม ดูครับ คือเขาขึ้นพร้อมกันนะครับแต่ว่า ด้วยมวลอากาศหรือว่าเนื้อพระต่างๆนะครับเขาก็จะ ไม่มีใครแบบว่าแซงไปก่อนกันหรือว่าขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับเขาขึ้นพร้อมกันเลยนะครับเขาขึ้นพร้อมกันเลยนะครับอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยส่วนหนึ่งนะครับทอมเมืองกาญจน์พูดอย่างนี้เลยนะครับด้านหลังดูครับสนิมแดงมาก แดงจริงๆ อ๋อ นอกเรื่องนิดนึงนะครับในขณะที่ผมทำคลิปอยู่นะครับก็ อยู่ในซอยหมู่บ้านนะครับก็จะมีการแห่พระนะครับแห่พระประจำตำบลนะครับคือ ท่านผู้ว่าห้ามเอา เขาเรียกอะไรห้ามจัดงานนะครับก็เลยมีการแห่ พระภายในหมู่บ้านได้เท่านั้นนะครับแต่ก็มีการป้องกันนะต้องบอกก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่อง พระของเรากันต่อเลยนะครับ ดูครับเดี๋ยวผมให้ดู2องค์คู่เทียบเลย นี่ครับ ที่ผมหยิบยกมา2องค์คู่นี่คือให้เห็นถึงความ ขาวของไข่นะครับไข่ขาวนั่นเองนะครับและความแดงขององค์พระ ไม่ต้องกลัวครับพระสมบูรณ์มีหูมีตามีจมูก นะครับ ครบถ้วนนะครับต้องบอกเลยว่าครบถ้วน โอเคครับเพื่อนๆเห็นแล้วเนาะ ก็สนใจก็ติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามานะครับ เบอร์เดิม 0953982533 add ไลน์ add ได้เบอร์นี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ หมาบ้านผมเริ่มเห่าแล้วเนื่องจากมีขบวนปี่พาทย์เข้ามานะครับในการแห่พระ นะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ก็5นาทีกว่าจะ6นาทีแล้วครับเดี๋ยวทอมเมืองกาญจน์นะครับจากไปด้วย คลิปนี้ก่อนนะครับ กับพระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่นะครับหลังวงเดือนนะครับสนิมแดงกรุวัดต้นลำไยนะครับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ครับช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะครับผม มีราคา เป็นแพ็คคู่นะครับ มีราคาให้ในส่วนลดนะครับลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สนใจยังไงหรือว่าแยกเดี่ยวก็ได้นะครับแยกเดี่ยวผมขอเป็นราคาเต็มนะครับถ้ายกคู่ผมให้ส่วนลดตามที่ผมจัดโปรโมชั่นเป็นรายเดือนนะครับผม โอเคครับทิ้งท้ายด้วยนะครับสถานการณ์บ้านเมืองก็คือภัยโควิดนะครับผมก็ นะครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่คิดดีทำดีนะครับที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับที่ กตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่นะครับก็ขอให้ผ่านพ้นสถานการณ์ ภัยร้ายแห่งโรคระบาดนี้นะครับไปให้ได้นะครับไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ขอให้ธุรกิจการงาน นะครับ ฟื้นตัวโดยเร็วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ทอมเมืองกาญจน์จากลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ